สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ที่เขาอำเภอพระธาตุพนมนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำท่วมครับ น้ำมาได้ใสหลายครับแท้ครับพี่ เบิ้งครับ คนมาหาปลาเต็มหนึ่งครับนี่ครับ น้ำท่วมครับน้ำมาได้ใสครับกระดอกกระเดียแท้ สองข้างทางเลยครับ สิเต็มถนนเลยครับนี่ครับ ตอนนี้ชาวบ้านนะครับกะมา ไหนล่ะบอชัดบ่ นี่ครับมาหาปลาครับโอ้ย น้ำท่วมครับพี่น้องครับท่วมเขาแล้วนะครับ น้ำมาได้ใส่นอคือคักแท้นอพี่ ท่วมให้ท่วมหน้าเข้าละพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้งครับนี่ครับท่วมทางน้ำครับ บริเวณทางเขาปตท นี่ครับปตทขวามือครับนี่ครับน้ำท่วมถนนครับ ถนน สัญจรใน หนึ่งช่องจราจรครับ เบื้องน้ำท่วมครับพี่น้องครับ วัดแม่มิบูลตลาดสดแม่มิแม่วิบูล เบิ้งครับเขายก สะดุ้งครับ โอ้ น้ำไม่ได้ใส่ ปาโถปาโถ เอาเบิ้งถ้าเบิ้งไปผุนอีกเบิ้งครับว่ามันสิมีบ่ เอาไปนำทางเบิ้งพี่น้องครับ โอ้บ่หันพ่อน้ำท่วมครับก็ได้ ไอ้ยา ฝนตกแห้งนี่สันมาขึ้นเนาะ นี่สิเขาอำเภอธาตุพนมครับ โอ้โอ้โอ้รถรถรถ มาแล้วจักรยาน นี่อำเภอธาตุพนม สิเขาอำเภอธาตุพนม สกลนคร ธาตุพนม เมืองครับมันสิท่วมบ่ฟังทั้งนี้ครับ พระธาตุพนมวิหารครับวัดพระธาตุพนมอยู่อำเภอธาตุนะครับ อำเภอธาตุพนม วัด พระธาตุในสีอำเภอ ธาตุพนม เอาไปเบิ้งครับเบิ้งทางทั้งผีเบิ้งถ่วมบ่ โอ้น้ำหล่น คลองครับน้ำกำครับ เอ้า มันถ่วมทั้งเดียวตัวนี้ ทั้งนี้ถ่วมบ่ เอาเบิ่งกันไปเรื่อยครับ บ่ถ่วมทั้งนี้บ่ถ่วมปกติคือถ่วมได้ทั้งนั้น ไปอีกเบื้องวันถ่วมบ่ นี่เข้าสู่วัดพระธาตุพนมครับ เข้าไปครับวัดพระธาตุพนม มองเสียอบรมนี่ครับอยู่ ในเมืองเลยครับ เมือง พนมนครพนมเลย โอ้เบิ่งถนนเขาครับงามดี ถนนดีครับถนนดี มันท่วมได้มองหันบ่ เออ กล้องกล้อง <laughs> เอา สามเจ็ดสองมุกดาหารอำเภอธาตุพนม อืมอืมเดี๋ยวเพิ่งแซงมาเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาครับสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดตองหนึ่งครับตองหนึ่ง สิบเอ็ดสิบเอ็ดสี่โตเลยครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ดพอดีเลย ยังบ่ทันหอดอยู่ครับเที่ยงสิหอดบ่ล่ะฮะ โรงเรียนบ้านหัวดอน อีกสองกิโลครับเดี๋ยวไปหอดวัดพระธาตุก่อน วัดพระธาตุนี่เข้าใจว่าสิอยู่ซ้ายมือ ตอนนี้เขาอำเภอเมืองนะครับอำเภอพระธาตุ แม่นบ่ อำเภอธาตุพนมครับ โรงพยาบาลสมเด็จ พยุพราช อ่ะไฟ ไฟแดงไฟเขียว อ่ะชมกันไปครับพูนเห็นพระธาตุอยู่ครับพูนพูนพูนแนบไกลๆพูนครับ อยู่ซ้ายมือเฮานะครับพูน เบิ่งเห็นบ่ในกล่องเห็นบ่ พระธาตุพนมครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์สามศูนย์
อืม บอกดีเนาะ ห้าร้อยเมตรทันวะ สองศูนย์สามศูนย์ อ้าวบ่สิบ่เห็นสัมดีนี่บ่เห็นวัดสัมดีมันเหลียวก่อน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์
โอ้บ่ได้ผ่านวัดสับ เลี้ยวก่อนครับพี่น้องเอ้ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองศูนย์สามศูนย์อีกสองกิโลเมตร
บ่เห็นครับ พูดเอาไปไหนพูด อืม ไปเรื่อยครับผม พูดพระธาตุอยู่ทางขวามือพุ่นครับ พูด ตั้งตั้งงานเลย เอาบ่ได้ผ่านครับบ่ได้ผ่านบ่ได้เข้าในเมือง พูด เอา พี่น้องบ่เห็นครับบ่เป็นอย่างเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เอาเดินทางต่อไปครับต่อไปอีก เท่าไหร่ล่ะจักโลล่ะ นั่นสิห้าสิบโลพุ่นบ่ ฝนกระตกลิ่นๆครับ ฝนตกลิ่นครับ
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองใช่ไหม อีกแปดร้อยเมตร ต้องอาศัย จี พี เอส ครับ บ่เคยมา บ่เคยมา บ่ค่อยได้มาดนนะครับก็ต้องอาศัยกูรูครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในถนนเลี่ยงเมือง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสอง
เออจริงๆเขาตรงไปเบิ่งก็ได้เนาะ คันเราบ่เลี้ยว มันก็ออกมาทางนี้คือเก่า แต่ว่ารถสิหลายสิ มาสิ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งสองอีกสี่สิบเก้ากิโลเมตร
สี่สิบเก้าโลครับ บ่แม่นแล้วหาสิบสามหมดตัวนั้น เรนูนคร หมดแล้ว อำเภอเรนู ไปครับ เอาให้ถึงสิบนาทีครับคลิปนี้ครับคลิปเดินทาง คลิปเดินทางไป จังหวัดนครพนมนะครับตอนนี้กำลังออกจากธาตุพนม นะครับ ท้องฟ้ากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนลิ่นปล่อยๆ ทั้งนี้เขาขายมันแก้วเด้อมันแก้วหลาย สามโลร้อย ไปเรื่อยครับพี่น้องครับ มากันครับ ลงวิดีโอไปน้ำแน่ เป็นการเดินทางครับเดินทาง มาหอดออกจากธาตุพนมแล้วครับอำเภอธาตุพนม ซึ่งมีพระธาตุสวยงามครับองค์พระธาตุ บ่ได้แวะซ้ำ แต่บ่ท่านครับ ไปออกจากเมืองก่อนเนาะออกจากเมืองก่อนค่อย โอ้แถวนี้วัดหลายแห่งครับวัด นี่ขวามือก็เป็นวัด แต่ว่าวัดนี่งามครับเขาเฮ็ดงามแห่งวัด ซุ้มประตูโค้งอย่างงามเลย เบิ่งความเจริญเจริญของเมืองเขาครับบ่ได้มาโดนครับบ่ได้มาโดน เพื่อธาตุพนมนี่เบิ่ง พระพิฆเนศครับนี่ครับพระพิฆเนศโอ้งามตัวละ การเฮ็ดคลิปวิดีโอของ YouTube นะครับก็ต้องเอาความยาวในจังหน่อยนะครับมันสิได้ชั่วโมง ความยาวนำนี่ครับวัดอีกแล้วครับบุงฮีครับมีแต่วัดงามๆเลย อำเภอธาตุพนม ตอนนี้มันสิติดโค้งหรือมั้งนี่ แม่นบ่ นี่น้ำไหลครับน้ำไหลเฮ้ นี่นี่ ว่ามือไปนี่นี่ข้างทางนี่ครับ อำเภอธาตุพนม อยู่รอโค้งเนี่ย ชมกันไปเรื่อยๆครับ อำเภอธาตุพนม ทางดีครับผมทางดีเอา เบิ่งทิวทัศน์ไปก่อนเนาะเบิ่งทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆก่อนครับ บ้านหลักศิลา นี่วัด ลูกค้ารามวัดอะไรนะ เอาวัดหลายแห่งครับพี่น้องครับ นี่นี่จะวัดเลยนี่ โอ้ วัดทุกหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านอยู่ไกลกัน เอาพบพ้อกันซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามครับผม